ทางออกไปครับ กลับไปที่กุสโตกุสโต มาที่มาดูเอเก้ตั้งป้อมแล้วเปิดยอดเข้ามาโขกด้วยครับโอ้โห คูคูเรย่าครับ ตัวเล็กที่สุดครับในกลุ่มนักเตะที่อยู่ในกรอบครับโอ้แต่มงได้ครับ
โอ้โห แล้วก็เราได้เห็น จังหวะช่วยเติมมาเป็นทางเลือกในกรอบเขตโทษแบบนี้ของคูริยาอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็
ไหลขึ้นมาครับแจ็คสัน แจ็คสันลากว่าแจ็คสันแต่งแจ็คสันซัดตรงนี้ สองศูนย์ ครับมาจนได้ นิโคลัสแจ็คสัน
โอ้โห ในที่สุดก็ แก้ตัวจาก การพลาดโอกาสทองไปก่อนหน้านี้นะครับ
ประเด็นหลังเกมนะครับที่เชลซีนั้นชนะเบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเขียนเองและผมอยากให้ทุกคนนั้นรู้หรือว่าได้รับข้อมูลที่ถ้าใครไม่ได้ดูได้รู้เลยในคลิปนี้นะครับก็ มาพูดกันเลยดีกว่านะครับเชลซีเนี่ยครึ่งแรกนะครับครองเกมเหนือกว่า นะครับรูปเกมต้นเกมเนี่ยก็คือเชลซีนั้นเปิดเกมลุกใส่ตั้งแต่เริ่ม ครองบอลและกดดันแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดอย่างหนัก มีนาทีที่สองเนี่ยนะนิโคลัสแจ็กสันได้โอกาสโหม่งจากลูกเปิด แต่บอลเนี่ยก็ไปตรงผู้รักษาประตู นาทีที่สิบแจ็กสันอีกแล้วก็ได้ยิงในกรอบเขตโทษแต่ติดเซฟผู้รักษาประตูอีกครั้ง มีโคพาเมอร์มีโอกาสยิงจากหน้ากรอบเขตโทษแต่บอลก็ยังไม่ผ่านการบล็อกของกองหลังฝ่ายตรงข้ามเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ารูปเกมของต้นเกมเชลซีเนี่ย ครองเกมเหนือกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการครองเกมแดนกลางนะครับหรือการสร้างสรรค์โอกาสจากทางซ้ายทางขวาซึ่งมันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าเกมนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย สู้เราไม่ได้สลับต้นเกมนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าแผนของเบรนท์ฟอร์ดวันนี้เนี่ยเขามาในเกมรับและรอโต้นะครับกลางเนี่ยห้าคนหลังสามคนนะครับห้อยหน้าไว้แค่สองคนไว้ใช้จังหวะโต้กลับซึ่งมันทำให้เกมรับเวลารับเนี่ยเป็นแปดคนนะครับเชลซีครองเกมเหนือกว่าทำเกมลุกใส่แต่ก็ใช่ว่าจะทำประตูได้ง่ายขนาดนั้นนะครับนี่คือเรื่องของต้นเกมที่ ครองเกมได้เหนือกว่านะครับ สองเลยก็คือจังหวะริมเส้นที่หลากหลาย กุสโตและมาดูเอเก้ช่วยเติมเกมริมเส้นโดยกุสโตเนี่ยคอสบอลก็หลายครั้งนะครับทั้งเสาสองและเสาแรก สร้างความอันตรายในเขตโทษของเบรนท์ฟอร์ด ก็อย่างที่เรารู้ต่อจากข้อแรกนะครับว่าเชลซีนั้น ครองเกมได้เหนือกว่าเกมเนี่ยลุกซะส่วนใหญ่นะครับเชลซีพยายามกดดันนะครับซึ่งมันไอความกดดันนั้นน่ะมันก็มาจากจังหวะของกุสโต มาดูเอเก้ซึ่งถามว่าซานโชมีโอกาสไหมก็มีโอกาสแต่ว่าไม่ได้มากเท่า สองคนนี้นะครับสำหรับเกมริมเส้นนะครับเกมวันนี้เราก็ต้องยอมรับจริงๆว่าการประสานงานทางฝั่งขวาเนี่ยดูเหมือนว่าจะง่ายกว่าการประสานงานจากทางฝั่งซ้าย นะครับโดยเฉพาะกุโต้ก็อย่างที่บอกโอ้พอโอกาส เวลามาดูเอเก้นั้นเลี้ยงไปสุดเส้นนะครับของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพอมันตันแล้ว มาดูเอเก้ก็ไม่ได้ใช่ว่าจะพยายาม เลี้ยงเลี้ยงตะบันเลี้ยงอย่างเดียวนะครับแต่ก็มีจังหวะที่จ่ายบอลคืนหลังให้กุสโต้พอกุสโต้อยู่ข้างหลังปุ๊บเห็นเสาสองวิ่งไปแลบไปปุ๊บ ก็จะตั้งป้อมเปิดไปนะครับคอสเสาแรกบ้างคอสเสาสองบ้างเพื่อที่จะเปิดจังหวะให้เชลซีนั้นได้ทำประตูนะครับอันนี้คือเราต้องชมนะสลับจังหวะริมเส้น ที่หลากหลาย ต่อมาเลยนะครับก็คือจังหวะที่ เบรนท์ฟอร์ดนั้นได้สวนกลับ นะครับแม้จะเล่นเกมรับเป็นหลักนะครับแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งเฉยมีจังหวะสวนกลับอันตรายแต่การจบสกอร์ก็ยังไม่เฉียบคมและจังหวะการเล่นของกองหน้าอย่างเอ็มบิโม ถูกจำกัดด้วยแนวรับของเชลซีนะครับอันนี้คือเราก็ต้องยอมรับตามตรงนะว่าเบรนท์ฟอร์ดนั้นเขาก็ไม่ใช่ว่าจะมารับอย่างเดียวนะครับเขาก็มีกระเฮี้ยนกระหือรือใส่ทีมเราบ้างเหมือนกันนะครับจากจังหวะสมมุติว่าเราบุกเพลินๆอะไรประมาณนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็ ใช้จังหวะความเร็วของเอ็นบิโมเนี่ยวิ่งผ่านอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังดีที่สมาธิในเรื่องของเกมรับช่วงแรกของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทซินอาดาบิโอโยหรือรีไวโควิวเนี่ยถือว่ายังประคองกันได้อยู่นะครับแล้วเกมนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า พอเบรนท์ฟอร์ดนั้นได้สวนกลับ นะครับปัญหาหลักของเชลซีในเรื่องของเกมรับก็คือเกมวันนี้เราไม่ได้มีตัวชน นะครับซึ่งมันโควิลเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าสไตล์ของ น้องมันเนี่ยเป็นตัวรองอยู่แล้วนะครับซึ่งโทซินก็เป็นตัวรองเหมือนกันนะครับคอยเก็บจังหวะบอลจังหวะสอง นะครับแต่ว่าไอ้ตัวชนอย่างเวลลี่โฟฟาน่าอะไรประมาณนี้เบอร์โนบาริชิลเนี่ย มันไม่ได้มีในเกมนี้นะครับซึ่งจังหวะแรกพอเวลาเราเรานั้นต้องการที่ จะตัดเกมเนี่ยส่วนมากจะเป็นแดนกลางหรือไม่ก็เป็นแบ็กซะส่วนใหญ่ที่จะคอยตัดเกมนะครับแต่ถามถึงกองหลังเนี่ยเห็นน้อยมากๆนะครับสำหรับเรื่องของพวกนี้นะครับนี่คือจังหวะการโต้กลับของเบรนท์ฟอร์ด ประตูขึ้นนำของเชลซีนะครับก็เป็นนาทีที่ สี่สิบสอง นะครับจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่มาดูเอเก้นั้นเปิดบอลจากฝั่งขวาไปที่เสาสอง กูกูเรย่าเนี่ยเติมขึ้นมาโหม่งเข้าไปอย่างเฉียบขาดนะครับส่งให้เชลซีนั้นขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากกดดันเบรนท์ฟอร์ดอยู่นาน นะครับก็ลูกนี้ถือว่าเป็นการประสานงานนะครับระหว่างปีกขวากับวิงแบ็กซ้ายนะครับจังหวะนี้ขึ้นเกมทางกลับขวามาดูเอเก้ เห็นกูกูเรย่าแลบจากเสาสองนะครับรีบตัดเข้าในไม่ใช่ตัดเข้าในแบบนั้นนะตัดเข้ามุมซ้ายที่เจ้าตัวนั้นถนัด นะครับโยนไปเสาสองคอสบอล ให้กูกูเรย่าโหม่งอย่างสวยงามนะครับก็ถือว่าเป็นการประสานงานจากคนเปิดที่เปิดได้ดีแล้วก็คนโหม่งที่โหม่งได้ดีแล้วก็ เกมในครึ่งแรกเนี่ย มันก็จบลงด้วยการที่เชลซีนั้นครองเกมได้ชัดเจน มีสถิติยิงที่มากกว่าและขึ้นนำได้ก่อนก็ถือว่าต้องชมนะครับของเกมรุกของเชลซีแล้วก็แดนกลางนะครับที่สามารถคุมเกมได้อยู่หมัด สำหรับครึ่งครึ่งแรก ต่อมาเลยก็คือครึ่งหลังเนี่ยเชลซีก็ยังมีสไตล์ที่บุกหนักนะครับแต่เกมรับก็ยังมีรอยรั่วอยู่ นะครับก็คือรูปเกมแบบต่อเนื่องเลยแล้วกัน เชลซีเนี่ยเริ่มครึ่งหลังด้วยการเดินหน้ากดดันอย่างต่อเนื่อง หวังที่จะทำประตูที่สองเพื่อปิดเกม ไม่ว่าจะเป็นนาทีที่ห้าสิบหกเนี่ย แจ็คสันก็ได้ยิงจ่อๆจากการเปิดของซานโชแต่ก็ยังไม่ผ่าน ผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดที่ก็ยังเซฟได้อย่างเหนียวแน่น หรือจะเป็นนาทีที่หกสิบหก ซานโชก็หลุดเดี่ยวจากการจ่ายบอลของโคพาเมอร์แต่ก็ดันจังหวะนั้นเนี่ย ตัดสินใจยังขาดความเด็ดขาดนะครับแทนที่จะยิงจังหวะแรกชิปอะไรประมาณนั้นแต่ก็กลับ เล่นจังหวะสองซึ่งพอเล่นจังหวะสองปุ๊บกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดอย่างที่เรารู้กันว่าก็ลงมารับมาปิดได้ ทันท่วงทีนะครับทำให้ลูกนี้ก็ ยิงติดไปนะครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับแต่ ก็เห็นได้ชัดเจนนะว่าเชลซีนั้น นำแค่ หนึ่งศูนย์ เนี่ยก็ไม่ได้ผ่อนเกมหรือว่าจะเล่นช้าหรือว่าจะเล่นรับอะไรขนาดนั้น นะครับนี่คือรูปเกมสลับต้นครึ่งแรก ส่วนจังหวะหวาดเสียวจากเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็คือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนี้ว่าเขาเนี่ยอาศัยจังหวะสวนกลับและลูกตั้งเตะที่เป็นอาวุธหลัก มีวิซ่า ดีล็อปนะครับยิงประตูเข้าแต่ก็ถูกจับล้ำหน้านะครับลูกนี้ก็ถือว่าเป็นลูกที่ ความผิดพลาดของกองหลังนะครับที่โอ้โหบุกเพลินน่ะนะครับแล้วก็ดัน ลายสูงก็เกือบยิงเข้าดีนะที่มัน เช็คล้ำหน้าไว้ก่อน นะแล้วก็มีนาทีที่เจ็ดสิบสองเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็เกือบตีเสมอ จากจังหวะยิงชนคานนะครับลูกนี้เนี่ยโอ้โหเป็นลูกที่ไม่ล้ำหน้าด้วย นะไม่ล้ำหน้าแต่ดีโชคดีนะครับ goal line ไม่ได้ดัง ของผู้ตัดสินนะครับบอลเนี่ยเกือบข้ามเส้นประตูนะ ชนคานปุ๊บบอลเด้งดีนะเด้งออกไม่ได้เด้งเข้านะครับไม่งั้นเนี่ยเป็นปัญหาเพราะว่า มันนาทีที่เจ็ดสิบสองถามว่ายังมีเวลาไหมถ้าสมมติว่าโดนตีเสมอยังมีเวลาแต่ว่า มันจะกดดันมากกว่าที่ ได้นำ หนึ่งศูนย์ แบบสบายๆนึกออกใช่ปะนี่คือจังหวะที่หวาดเสียวของเบรนท์ฟอร์ด ต่อมาเลยก็คือประตูที่สองของเชลซีก็เป็นนาทีที่เจ็ดสิบเก้าจังหวะนี้ก็คือมอยเซส ไกเซโดเนี่ยตัดบอลในแดนกลางนะครับก่อนส่งต่อให้แจ็คสันใช้ความเร็วและความแข็งแกร่งเลี้ยงหลบกองหลังก่อนยิงผ่านผู้รักษาประตูอย่างเด็ดขาดทำให้เชลซีนั้นออกนำหนีห่างเป็น สองศูนย์ จังหวะนี้เราก็ต้องชมแจ็คสันที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัว ที่หลังจากที่บ่นนะเนาะเออทั้งเกมนะครับยิงไม่คมบ้างแล้วก็มีขาอ่อนบ้างนะครับหลุดไปในกรอบเขตโทษขาอ่อน อะไรบ้างก็ไม่รู้แจ็คสันวันนี้น่าบ่นมากนะครับแต่ลูกนี้เราต้องชมว่า ความสามารถเฉพาะตัวที่เลี้ยงจี้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์ของแจ็คสันเนี่ย ทำให้เจ้าตัวนั้นลบคำสบประมาทแล้วก็ลบคำด่าจากผมด้วย นะฮะถ้าลูกนี้ ยิงไม่เข้าหรือถ้าพลาด แล้วเชลซีนั้นจบเกมด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยโดนบ่นยับดีนะที่ยัง สองหนึ่ง แล้วก็เจ้าตัวนั้นไม่พลาด กับลูกนี้นะครับก็ถือว่าการเลี้ยงเฉียบขาดการยิงเฉียบคมสลับนิโคลัสแจ็คสันแล้วก็เราต้องชมมอยเซส ไกเซโดด้วยที่ตัดบอลแดนกลางได้อย่างไม่ได้ฟาวล์ด้วยแล้วก็จ่ายบอลดีด้วยนะครับ ต่อมาเลยก็คือเบรนท์ฟอร์ดตีไข่แตกนะครับหลังจากนั้นที่นำไม่นานแปดสิบนาทีผ่านมาสิบนาทีนาทีที่เก้าสิบเนี่ยเกมรับของเชลซีนั้นดันสูงเกินไป เบรนท์ฟอร์ดสวนกลับเร็วด้วยการแทงทะลุช่อง เอ็มบิวโมได้ยิงจ่อๆช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดไล่มาเป็น สองหนึ่ง จังหวะนี้ก็คือเชลซีนั้นกองหลังก็ถามว่าเสียสมาธิไหมก็เสียสมาธิแต่หลักๆก็คือเป็นจังหวะที่ลูกทุ่มของกูกูเรย่าซึ่งทุ่มมาปุ๊บโดนเบรนท์ฟอร์ดตัดก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับซึ่งทำให้ สองหนึ่ง พอ สองหนึ่ง ปุ๊บโอ้โหทดเวลาเจ็ดนาที นะฮะ นานมากนะครับลุ้นจนเยี่ยวเหนียว โอ้โหกว่าจะจบด้วยเกมแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบยากเย็นแสนเข็ญมากๆนะครับจริงๆเราไม่น่าจะโดนนะเพราะว่าไอ้เวลาสิบนาทีที่เราควรจะปิดเกมเนี่ยมันควรจะทำได้แต่เนื่องด้วยประสบการณ์หรือว่าความเก่าที่มันยังไม่มากพอเนี่ย หลายๆครั้งไอ้จังหวะแบบนี้เนี่ยมันก็ยังมีเห็นอยู่บ่อยครั้งซึ่ง เราทำอะไรไม่ได้ เว้นแต่เราต้องรอเวลาแล้วก็ประสบการณ์ของนักเตะเชลซีที่เอาตรงๆถ้าเล่นในเกมก็เหมือนแบบ รอฟาร์มเวลนะครับให้มันเวลสูงๆอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับนี่คือลูกที่เบรนท์ฟอร์ดตีไข่แตก มาดูประเด็นสำคัญที่ต้องพูดถึงเลยหนึ่งเลยก็คือจุดเด่นของเชลซี ก็คือการเล่นริมเส้นของกุสโตและมาดูเอเก้หรือเจดอนซานโชหรือกูริยามันสามารถสร้างอันตรายได้ตลอดทั้งเกม พาเมอร์และแจ็คสันเป็นแกนหลักในแนวรุกโดยเฉพาะแจ็คสันที่ทำประตูสำคัญแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะพลาดหลายจังหวะที่ก่อนหน้านี้ทำไว้ นี่คือจุดเด่น แล้วก็ เรื่องของ จุดที่ยังต้องปรับปรุง แนวรับของเชลซีมีช่วงที่ดันลายสูงเกินไป ทำให้เสี่ยงต่อการโดนโต้กลับ การจบสกอร์ที่ยังคงจะต้องปรับปรุงแม้ว่าเรานั้นจะมีโอกาสมากมาย แต่การเปลี่ยนประตูยังมันไม่เด็ดขาดมากนัก นี่คือจุดที่ต้องปรับปรุง สาม เลยก็คือเบรนท์ฟอร์ด ทีมเยือนเล่นเกมรับอย่างมีระเบียบวินัย และสวนกลับได้อันตรายในหลายจังหวะ เอมิโมแสดงให้เห็นถึงความเร็วและการจบสกอร์ที่เฉียบคมในจังหวะท้ายเกม เกมนี้เลยสรุปโดยรวม แสดงให้เห็นว่าเชลซีนั้นเริ่มมีพัฒนาการในเกมรุก แต่ยังคงต้องปรับปรุงเกมรับเพื่อปิดเกมให้แน่นหนาขึ้นในอนาคตไม่แน่นะ ตลาดมกราเนี่ยเกมรับที่ยังมีช่องโหว่ มันอาจจะเสริมทัพก็ได้ อยู่ที่ว่าแต้มของเรากับลิเวอร์พูลนั้น จะห่างกันสักเท่าไหร่และความสำคัญ ในการลุ้นแชมป์นั้น เจ้าของทีมจะมองแบบไหนถ้าความสำคัญในการลุ้นแชมป์มันมากขึ้นหรือว่ามันตามติดประมาณหนึ่งแต้มหรือมันขี่กันมากกว่านี้เนี่ย เจ้าของทีมอาจจะพิจารณาซื้อแนวรับเพิ่มขึ้นก็ได้และปล่อยสักคน นี่คือประเด็นหลังเกมของเชลซีทั้งหมดทั้งมวลครับ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ yes สามแต้มสำคัญ